สวัสดีครับ ผมนายพันการเรือนมูล รหัสนักศึกษา 63061113003 ห้อง 201
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภัคจิรา เดชนาลักษณ์ รหัส 63061113023 ห้อง 201 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุพิชยาธรรมวงศ์ รหัส 63061113016 ห้อง 201 คณะวิทยาศาสตร์การกีฬาและสุขภาพ สาขาวิทยาศาสตร์การกีฬาและการออกกำลังกายค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายพงศกรพึ่งโต รหัสนักศึกษา 63061113001 ห้อง 201 คณะวิทยาศาสตร์การกีฬาและสุขภาพ สาขาวิทยาศาสตร์การกีฬาและการออกกำลังกาย วันนี้ผมจะมานำเสนอโปรแกรมการฝึกความคล่องแคล่วของนักกีฬาครับ
ก่อนทำการฝึกนะคะ จะต้องมีการวอร์มหรือการยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะคะ เพื่อป้องกันการบาดเจ็บค่ะ
ที่ 1 จะเป็นการฝึกความคล่องแคล่วว่องไวด้วยท่า High Knee Run โดยจะใช้บันไดลิงและวิ่งไปกลับจำนวน 2 รอบ ท่า High Knee Run เป็นการวิ่งแบบ Agility ที่มีการฝึกทั้งความคล่องแคล่วว่องไว และการฝึกสปีด โดยวิธีการทำจะให้ยกแขนทั้งสองข้างขนานกับพื้น ขณะที่วิ่งพยายามยกเข่าสูงให้แตะกับมือที่ยื่นออกมา หรือยกเข่าให้สูงเท่าที่จะทำได้ แกว่งแขนและกำมือหลวมๆขณะที่วิ่ง ถ้าพร้อมแล้วไปลองกันเลยครับ
แบบฝึกที่ 2 เป็นการฝึกความคล่องแคล่วว่องไวด้วยท่าวิ่ง Two Foot Lateral Run โดยจะใช้บันไดลิงในการช่วยฝึก และให้วิ่งไปกลับจำนวน 2 รอบ Two Foot Lateral Run เป็นการวิ่งแบบ Agility ที่มีทั้งการฝึกความคล่องแคล่วว่องไวและการฝึกสปีด โดยวิธีการทำจะให้วิ่งไปด้านข้างโดยเริ่มที่เท้าข้างใดข้างหนึ่งที่ตัวเองถนัด แกว่งแขนและกำมือหลวมๆขณะวิ่ง และให้วิ่งไปกลับจำนวน 2 รอบบนบันไดลิง ฝึกที่ 3 เป็นการฝึกความคล่องแคล่วว่องไวด้วยท่าวิ่ง Two Foot Run โดยจะใช้บันไดลิงในการฝึก และให้วิ่งไปกลับจำนวน 2 รอบ ท่า Two Foot Run เป็นการวิ่งแบบ Agility ที่มีการฝึกความคล่องแคล่วว่องไวและการฝึกความเร็ว หรือสปีด โดยวิธีการทำจะให้ยกแขนทั้งสองข้างขนานกับพื้น ขณะที่วิ่งพยายามยกเข่าต่ำๆ แกว่งแขนและกำมือหลวมๆขณะวิ่ง
แบบฝึกที่ 4 เป็นการฝึกความคล่องแคล่วว่องไวด้วยท่าวิ่ง Lateral in and out โดยจะใช้ marker วางห่างกัน 40 เซนติเมตร หรือจะใช้บันไดลิงก็ได้ในการฝึก โดยให้วิ่งไปกลับจำนวน 2 รอบ Lateral in and out เป็นการวิ่งแบบ Agility ที่มีการฝึกความคล่องแคล่วว่องไวและการฝึกสปีด โดยวิธีการทำจะให้วิ่งเข้าๆออกๆด้านข้างโดยเริ่มที่เท้าข้างใดข้างหนึ่งที่ตนเองถนัด และแกว่งแขนกำมือหลวมๆขณะวิ่ง
แบบฝึกที่ 5 นะคะ เป็นแบบฝึกความคล่องแคล่วว่องไวค่ะ กล้ามเนื้อที่จะได้คือกล้ามเนื้อขาค่ะ ท่าวิ่งอ้อมกรวยเป็นเลข 8 ค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีการสาธิตกันเลยค่ะ ฝึกที่ 6 นะคะ เป็นการวิ่ง speed มือแตะกรวยเป็นการฝึกความคล่องแคล่วว่องไวค่ะ กล้ามเนื้อที่จะได้คือกล้ามเนื้อขาค่ะ ไปดูวิธีการสาธิตกันเลยค่ะ
Kick.
7นะคะ เป็นแบบฝึกความคล่องแคล่วว่องไวค่ะ ด้วยการวิ่ง speed เอามือแตะกรวยนะคะ แล้วอ้อมไปที่ marker หรือกรวยเล็กค่ะ ถ้าไม่มี marker แล้วก็ทำท่ายกเข่าสูงค่ะ high knee run แล้ววิ่ง speed มาแตะกรวยค่ะ กล้ามเนื้อที่ได้คือกล้ามเนื้อขาค่ะ ไปดูวิธีการสาธิตกันเลยค่ะ
Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby.
สำหรับวันนี้ก็จบไปแล้วสำหรับการสาธิตการฝึกความคล่องแคล่วว่องไวของนักกีฬากรีฑานะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถนำไปทำตามกันได้นะครับ